ไม่รู้จักหลวงปู่ทวด
แน่นอน
แล้วก็อภินิหารของท่าน แสดงออกมา เรื่อยๆที่เราเห็นประสบการณ์
อืม
นะฮะ
อืม
ทุกอย่างไม่มี คนตายนี่ไม่มีหลวงปู่ทวด
อืม
แล้วขนาดโดนยิง 5-6 นัดก็ยังไม่เป็นไรคือ
อื ม
ทุกคน นับถือหมดแต่ว่าลืมไปว่า หลวงปู่ทวดเนี่ยคุ้มครองได้ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
แล้วคาถาของท่านเนี่ยนะโมโพธิสัตโตเนี่ยหมายถึงท่านเป็นโพธิสัตว์
อืมนะโมโพธิสัตโต
ครับ
อ่า
อาคันติมายะอิติภควา
ครับ
เป็นคาถาโสรสคือหมายถึงว่า16ตัวพอดี16คำพอดี
โสรส
โสรส
อ๋อนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัคคะวา
ครับ
16คำโสรสโสรสนี่คือพรหมโลกเนี่ยที่มีหอ16ชั้นใช่ไหมฮะ
โส ไม่รู้จักหลวงปู่ทวด
แน่นอน
แล้วก็อภินิหารของท่าน แสดงออกมา เรื่อยๆที่เราเห็นประสบการณ์
อืม
นะฮะ
อืม
ทุกอย่างไม่มี คนตายนี่ไม่มีหลวงปู่ทวด
อืม
แล้วขนาดโดนยิง 5-6 นัดก็ยังไม่เป็นไรคือ
อื ม
ทุกคน นับถือหมดแต่ว่าลืมไปว่า หลวงปู่ทวดเนี่ยคุ้มครองได้ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
แล้วคาถาของท่านเนี่ยนะโมโพธิสัตโตเนี่ยหมายถึงท่านเป็นโพธิสัตว์
อืมนะโมโพธิสัตโต
ครับ
อ่า
อาคันติมายะอิติภควา
ครับ
เป็นคาถาโสรสคือหมายถึงว่า16ตัวพอดี16คำพอดี
โสรส
โสรส
อ๋อนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัคคะวา
ครับ
16คำโสรสโสรสนี่คือพรหมโลกเนี่ยที่มีหอ16ชั้นใช่ไหมฮะ
โส ไม่รู้จักหลวงปู่ทวด
แน่นอน
แล้วก็อภินิหารของท่าน แสดงออกมา เรื่อยๆที่เราเห็นประสบการณ์
อืม
นะฮะ
อืม
ทุกอย่างไม่มี คนตายนี่ไม่มีหลวงปู่ทวด
อืม
แล้วขนาดโดนยิง 5-6 นัดก็ยังไม่เป็นไรคือ
อื ม
ทุกคน นับถือหมดแต่ว่าลืมไปว่า หลวงปู่ทวดเนี่ยคุ้มครองได้ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
แล้วคาถาของท่านเนี่ยนะโมโพธิสัตโตเนี่ยหมายถึงท่านเป็นโพธิสัตว์
อืมนะโมโพธิสัตโต
ครับ
อ่า
อาคันติมายะอิติภควา
ครับ
เป็นคาถาโสรสคือหมายถึงว่า16ตัวพอดี16คำพอดี
โสรส
โสรส
อ๋อนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัคคะวา
ครับ
16คำโสรสโสรสนี่คือพรหมโลกเนี่ยที่มีหอ16ชั้นใช่ไหมฮะ
โส ไม่รู้จักหลวงปู่ทวด
แน่นอน
แล้วก็อภินิหารของท่าน แสดงออกมา เรื่อยๆที่เราเห็นประสบการณ์
อืม
นะฮะ
อืม
ทุกอย่างไม่มี คนตายนี่ไม่มีหลวงปู่ทวด
อืม
และขนาดโดนยิง 5-6 นัดก็ยังไม่เป็นไร
อืมอืม
คือ ทุกคน นับถือ